แย่แล้วโบราณว่าไว้ครับน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายครับ น้ำเย็นมากครับวันนี้ นี่ของน้องเก๋ครับโดนปลาสาก สวนครับติดปลามาเมื่อกี้ครับขาดท่อนเลยครับเอาเก็บไว้ทำเหยื่อ เบ็ดมัดไป3ก้อนแมมมัดไป อันหนึ่งอะ โอ้ ควายบ้านเราพ้นเพเก๋ เอาปลากินโอเค ปลาครับ ปลาครับปลา
ของข้าวไก่ ของข้าวไหนเลย นี่มันไอ้ของข้าวของแดง
อย่าแคบนะ อย่าแคบ เอาหยอกหยอกบอกยัง กะพงขาวตัวนี้4 กิโลนะครับนี่ครับ4 กิโลครับผม
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
สวัสดีครับ วันนี้พามาตกปลาคลองบ้านในไร่หมายเดิมนะครับน้ำขุ่นครับน้ำขุ่นทุกที่มาที่คลองครับน้ำพอจะใสหน่อยขึ้นไปข้างบนบ่อดานก็น้ำใสดีแต่ปลาไม่กินครับเดี๋ยววันนี้จะไปที่ต้นสนคู่นั้นนะครับหมายสนคู่ผูกเรือแล้วก็ตีมาฝั่งนี้ครับ เพราะว่าถ้าเราขึ้นกระชังแล้วตีมามันจะเกี่ยวสายกระชังครับก็เลยว่าเดี๋ยวจะพายเรือไปตรงนั้นนะครับตรงสนคู่นั่นนะครับแล้วก็ผูกเรือไว้แล้วก็ตีมาบริเวณนี้ลองดูครับ ใช้เหยื่อกุ้งนะครับติดมาไม่เยอะครับวันนี้เอาโดอ้วน แล้วเดี๋ยวลองดูครับ ลองดูครับผูกเรือไว้กับหญ้านะครับใช้เบ็ดเบอร์4นะครับตาเล็กนะครับ
ขอยารู้ว่าน้ำเร็ว
ลูกปลาน้ำก็ว่ายน้ำกลับมาแล้วเก๋
กูชุด
กูก็ยังอยู่ฮิตนึง เอาลองแลไม่ลองไม่รู้เอาเบ็ดมาหลายคัน เบ็ดหน่อยไพ่ก็เอามาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ลงมาตกไงพวก
ว่ามันอยู่ก็พูดแล้วก็ลองดึงแหล่แล้วยานั่นแข้ง
ยานี่ ไปนู่นนะ
ไปนู่นก็พายกลับมาแล้ว เอาแล้ว กระมองตัวนั้น คลองไหมวะ ลงไปแล้ว แต่ดอกมีดอกมาดอกนี้ถ้ายังก็ตัวใหญ่นะ อย่าทกบล็อกอะไรเลย เดี๋ยวย้ายครับน้ำ ไม่สะอาดครับข้างล่างมันเป็นตะกอนไม่รู้เดี๋ยวอะไรก้อนเก๋นี่ครับเป็นตะกอนเห็นไหมครับออกน้ำตาลเลยครับอย่างนี้ปลาไม่กินน้ำเย็นด้วยวะ ข้างล่างน้ำเย็น น้ำเย็นอย่างนี้ปลาไม่กินเหยื่อนะครับ แย่แล้วโบราณว่าไว้ครับน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายครับ น้ำเย็นมากครับวันนี้ ย้ายมาจุดนี้ลองดูครับวันนี้เป็นวันที่น้ำเย็นนะครับปกติเขาว่าไว้ครับโบราณว่าไว้ครับน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายน้ำเย็นปลาจะไม่ค่อยกินเบ็ดนะครับมาดูกันครับวันนี้น้ำข้างล่างเย็นเราจะได้ปลาไหมครับ มันยังไงกันเนาะเมื่อกี้ย้ายมาจากสวนคู่ตรงนั้นนะครับ น้ำเย็นข้างหลังน้ำเย็นยังเยื่อขึ้นมาเย็นเลย เหยื่อขึ้นมานี่เย็นเลยนะครับเมื่อกี้ น้ำเย็นน้ำเย็น ปลามันจะมีไหมน้ำเย็นอย่างเงี้ย
โอ้ยมันน่าก็เลี้ยง
เรียก เอาลองเลย ข้างไฟก็เอาไว้วันนี้วะ ปลาในตู้เย็นหมดแล้วครับ ก็ถือกุ้งมาคิดเดียวเลยเดี๋ยว ก็ว่าปลาแกงกับบ้านนี่ โย่ โย่แล้วเก๋ โอ้โอ้โอ้ไอ้นู่นแล้วเก๋เบาเก๋เบาปล่อยมันแล้วนิดเอาให้ตะส่วน
คนนั่นแหละ
มาท่อนเดียว
เดี๋ยวก็กิน
<laughs> เก๋ได้ปลามาท่อนเดียวครับโดนปลาสากเล่นตัวย่อยวุ้ยนั่นนะ
สักว่าเยอะอย่างเงี้ย
ปลาสากตัวย่อยนั่นนะนู่นครับเอามานี่ เอามานี่ให้โก้ ทำเยื่อไม่ใช่อย่าปล่อยก่อนนะมานี่มานี่อย่าเพิ่งปลดเอานี่ของน้องเก๋ครับโดนปลาสาก สวนครับติดปลามาเมื่อกี้ครับขาดท่อนเลยครับเอาเก็บไว้ทำเยื่อ
มันเป็นเลย
เก็บไว้ทำเยื่อ เดี๋ยวมันต้องเจอไอ้นานเก๋มาให้โก้ย
อ๋อ
จัดไป
ห้องก็ยัง
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวปลาสากจะต้องเจอกับเราครับ
ห้องก็ยัง
โอ้โหนึกว่าตอนแรกนึกว่าขี้ตังวะ
เออ
นี่ครับปลาสากตัวนั้นมันร้ายครับมันต้องเจอกับ เราครับ
ยังหูเตา
มันร้ายมันร้าย
ได้ ตัวเล็กไหม เอาแปดไหมได้ไหม
โอเค
นอนเนี่ยพวกเนี่ยมันพวกนั้นกันนั้นก็ได้ พวกแข่งเลย
ร้ายนักใช่ไหม แบตก็จีมอดโก
เนี่ยมันยิงเดี๋ยวมาตัวนี้
แบตก็จีมอดโกบ้าจริง แบตกลอง นี่ครับผมหย่อนปลาไอ้ข้างปานที่ขาดครึ่งเมื่อกี้นะครับไว้นะครับ
เนี่ยโทษนะ
ปลาตอดครับ ปลาตอดโกเก๋
อ๋อ ห้องคนเดียวก็ได้มั้ง เอ้ยมายังไม่ใช่ เออ อืม
อยู่ครับ
อืมเอา
ปลาอะไร
แค่เถือะมาแต่ว่าเถือะ
โอ้ข้างปานตัวใหญ่เลยครับมาแล้วครับนี่ครับว้าว
แค่ มา
มาแล้วครับปลาแกงแต้มแรกครับข้างปานใหญ่เลยครับ
ไปแล้ว
นี่ครับข้างปานไซส์สวยครับ
เดี๋ยวมัน
ตัวใหญ่เลยเก๋
ก็ คืนเดียว
ข้างปานข้างปาน
เออถูกฮะไม่เลย เขาไม่มีเลย เขาไม่มี
ถุงหมานทำงานแล้วครับ แต้มแรกครับข้างปานครับไซส์สวยครับ
มันถูกฮะอะไรนะ มันก็แบจุ้ย
นี่ครับ ถุงหมานทำงานแล้วเด้อ เดี๋ยวเราย้ายมาหมายที่3ครับขึ้นตกบนกระชังครับแล้วผมก็ผูกปลาข้างปานครึ่งตัวทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อมีปลามากินครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูครับเดี๋ยวเราไปตกบนกระชังก่อนนะครับ ไอ้เก๋มันตกปลาได้ครึ่งตัวบางเออ
เออตกปลาถึงตัวเขา
เนี่ยตกปลาได้ครึ่งนึง
เขาค่อยแทนตัว
มาครับไปตกบนกระชังกัน มาแล้ว โอ้ปลาเก๋า โอ้โห เก๋ โอ้ยวิ่งเป็นวงกลมเลย ปลาอะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้วิ่งเป็นวงกลมเลย
เอาละจ้อง เอาละจ้อง
อ้าวปลาตาโตครับผมกับคันไม้ไผ่ วิ่งปูดเป็นวงกลมเลยครับ บ้าไปแล้ว ได้ปลาแกงอีกแล้วครับ วิ่งเป็นวงกลมเลย ใส่ถุงหมานเรานะครับ นี่ครับ5 โมงครับได้ปลาแกงมาอีกหนึ่งตัวครับเพิ่มมาครับ วิ่งปูดปลาปูดปลาเลยวิ่งมันวงกลมเลยปลานี่แปรแล้วเกี่ยวทำเยื่อดีอยู่ในเลเกี่ยวทำเยื่อได้นะนี่นะ
เอ๊ะ อย่างนี้
สองตัว มัวหมดแล้วตกไปตกมาตกจนมัวหมดแล้ว ปลาก็เละเทะหมดแล้ว เบ็ดมัดไป3ก้อนแม่มัดไป อันหนึ่งอะ โอ้ ควายบ้านเราฟ้นเพเก๋ เอาเหยื่อมัด เอา ไปไหนหนู เอาแล้ว ลึงแล้ว เอาได้นี่ ปลา เอาปลากินโอเค ปลาครับ ปลาครับปลา ช่วยโกดาเก ไม่รู้ช่วยโกก่อน ปลาครับ ปลาครับปลา เบ็ดเบอร์7นี่เก๋
อ๋อ
เนี่ยตังอยู่ ปลาครับ
กูดูที่ครั้งโน้เหรอ
เออ เดี๋ยวใจเย็นๆหน่อยเก๋
น่าผมข้าวนะโอ้อย่างเดียวเลย
นางลงเก๋นางลงเก๋ นางลง
ผมตกใจ
เดี๋ยวมันตกใจ
นะ ง่วงกว่ากล้วยครับ ไอ้ของข้าวไก่ ต้องเลยนะของข้าวไหนเลยเรื่องมันไอ้ของข้าวของแดง ถ้าของแดงละข้าวมา ของข้าวละออดอันเดียวเลย
เย็นๆนะเก๋
มันไง
เย็นๆหน่อย
มันเข้าตานั้นอย่างเดียว ไอ้ผมน้ำไหม ข้าทำ
ขึ้นแล้ว มันขึ้น
กดใช่ไหม
มันขึ้นบน มันจะเข้าใต้โฟมไหม
นั่นเข้าแต่ผมมันคาดเราเลย เข้า ของเข้า หมดอะไร ที่มันน่าเลยห้ามเลย ของเข้าของเข้า กินน้ำแห้งเนี่ยนะ โอ้
เช้าไปเก๋ อย่าเช้านะ
เนี่ยปวด
เงียบก่อน
ตกใจเยอะ
คลองชัง คลองชังแล้ว เกี่ยวอยู่ใต้กระชังแล้วครับ คลองชังแล้วเก๋ คลองชังแล้ว
ผมออก ครับ
มาไม่ถึง ตอนนี้อยู่ใต้กระชังแล้วนะครับ
ทำถึงออก
ให้โกไปฝ่ายนั่น อย่าเช่าอย่าเช่าอย่าเช่า อย่าเช่าเก๋อย่าเช่า อย่าเช่าน้องอย่าเช่า
ยุบทะลุแล้ว
เออเก๋ต้องมาอยู่ข้างนู้น เก๋เอาสวิงซ่อนลงไปได้ไหมน้องนั่นเอาสวิงซ่อนลงไปเห็นห้างยัง เห็นแล้วก็ซ่อนเข้าไปเลย ซ่อนเข้าไป เดี๋ยว ไม่ติดไม่ได้ไปเอาสวิงโกจวนมาสวิงใหญ่
อะไรวะ
อยู่แค่นู้น
นี่เราไม่รู้
เก๋เอาสวิงมาน้อง เก๋ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเก๋ใจเย็นเก๋ใจเย็น เก๋อย่าเช่า เก๋อย่าเช่า เก๋ไปเอาสวิงโกจวนมา
นี่มาดูวะ มันรู้มันมี อยู่ข่าวโน่นเดี๋ยว นี่ไม่มี
เก๋เอาให้โกให้โก เก๋ต้องไปเอาสวิงโกจวนเนาะ นะสวิงโกจวนมาเนาะ เร็วเก๋เร็วเก๋เร็ว เก๋เร็วเก๋ เร็วเก๋เร็ว เก๋เร็วน้องเร็ว เร็วน้องเร็ว เร็วน้องเร็ว เก๋เร็วน้องเร็ว เร็วน้องเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเร็ว ตอนไหนโก ตอนไหนโกเออ ตอนกอมลงไปเอาสวิงจอมลงไปสวิงจอมลงไปสวิงจอมลงไป อย่าแคบนะ อย่าแคบ เอาหยอกหยอกบอกยัง เอายก โอ้ ยอเก๋ขอบคุณครับสุดยอดครับผม <laughs> โอ้ยเกือบ5 โลเก๋ ตาย กระพงขาวครับ สุดยอดแล้วครับน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย โอ้ ย กระพงขาวนะครับ ใหญ่มากครับ โอ้ย โอ้ ตาย ตายเก๋ตาย เดี๋ยวให้น้องเก๋ไอ้นั่นให้นะครับ เป็นกะพงถ่ายโก เป็นกะพงขาวนะครับ กินเบ็ดเบอร์ 7เองครับ กับหัวปลาทูแขกครับ โอ้ตายอ่ะ
กลับบ้านได้เลย
ใหญ่มากครับหางเหลืองแล้วของข้าวเนาะนี่วะ
เนาะนี่
หางเหลืองนะครับถ่ายโกถ่ายปลาถ่ายโกถ่ายปลาเก๋ถ่ายเห็นถังโกถังปลาเนาะ
ตัวหลังเลย
อย่าพลัดเลย
5 โลติด 3 โล 4 โล เอาดีได้
ฮะ
เดี๋ยวเอาเลย
ถ่ายโกถ่ายปลา นี่ครับ โอ้หนัก หนักมากครับ กินเบ็ดเบอร์ 7นะครับ เห็นไหมครับนี่ครับเบ็ดเบอร์ 7กลืนเลยครับเก๋ นี่ครับเดี๋ยวชั่งดูนะครับปลดเบ็ดไม่ได้นะครับ กินถึงข้างในเลยครับ นี่ครับกินลงไปลึกเลยครับตัดเลยนะ
เอาก่อนนะก่อนคุกไหม
ไม่ต้องแล้วกลับบ้านแล้ว <laughs> โอ้ นี่ครับ เห็นโกไหมใหญ่จริงๆครับตัวนี้เดี๋ยวชั่งกิโลดูครับโอ้ ช้างหนังคิปเปอร์เลยช้างซูน
กำลัง
ใช่
เขามาแล้ว
4 โล โอ้4 กิโลครับ4 กิโลพอดีมือสั่นเลยครับ4 กิโลครับผมกะพงขาวตัวนี้4 กิโลนะครับนี่ครับ4 กิโลครับผม ใหญ่มากครับ เห็นไหมครับ4 กิโลครับผม นี่ครับให้ดูครับ เห็นไหมครับมือสั่นครับ4 <laughs> กิโลครับผม ตัวนี้เป็นกะพงขาวนอกนะครับ ไม่ใช่กะพงขาวในคลองนะครับ เพราะว่านี่เห็นไหมครับ หางเหลืองครับ หางเหลืองครีบเหลืองครับ ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ใหญ่มากเลยครับ4 กิโลนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ วันนี้จะไปช่วย วันนี้ผมโชคดีนะครับกะพงขาวตัวนี้4 กิโลนะครับนี่ครับ4 กิโลครับผม ใหญ่มากครับ เห็นไหมครับ4 กิโลครับผม นี่ครับให้ดูครับ เห็นไหมครับมือสั่นครับ4 กิโลครับผมไปก่อนนะครับคลิปนี้วันน้ำเย็นครับได้กะพงขาวขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ